สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube
โอ้ยกากดากกันเดียวจิวะไทย
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมือนี่
เอ็ด
นี่บ่ได้พามาเบิ่งสวนบักแตงเด้นี่ พามาตึกแหคือเก่าแหละครับ หมายธรรมชาติ ของอยู่ข้างบ้านนี่แหละแถวบ้าน ห่วยมาแม่
ได้จงโง่จะเฝ้าไทยไหมล่ะ
โอ้ยเจ้าอนาจารย์นี่ติดคุกได้เนี่ย
แก่จงลูกกระไทยมัน
เดี๋ยวรอเบิ่งกันครับ ขั้นตอนต่อไป
ไหนไปไหนคือบ่
สิท้ายเราบ่เ
ได้เวลาแล้วครับบันได้เลิก ยังกว่าเลิกย้ำดี ก็ว่าได้กว่า
โอ้ยจักเลยเนาะ
<laughs> เออ เลิกงามย้ำดี เอาเอาทองไว้
ยัง
ผู้นพระเอกประจำทีมงาน
ทีมงานหยัง
เห็น
ทีมงานหยัง
อยากสี่เด้
เอามาเสียเด้อเสียนะ
ได้เลยได้เลย
ได้เสียทีมงานตัวมาตึกแห่เสีย
มึงมุ่ง อิหยังขึ้น
ที่จังเขาตึกแห่เห็นบ่
เออเออเสือ
เฮ็ดเสียทีมตัว
ห้อยจิตตีนบ่หุ่นบุญ
ตีน ดึงดึง
จวด
โอ้ย
ย่านตะบัดไก่เนาะฮะ
แม่นอยู่แม่นอยู่ แม่บาดมันตาย บ่จักเงา เรียบเบิ่งแน่ มันมึนน่ะ ทุกคนเลย พ่อก็ได้แล้ว บักแง่ว
แหลมมายังไงแหลม
ว่าท่านเนี่ย
มันเลียนน้ำตีนดังตัว
มันออกมาโดนน่ะ
บอลเลียนน้ำตีนดัง
โอ้ยห้างมึงบ่เยอะนี่ก็ไตหลายแท้ โอ้ยว่ามันสิว่าป่า บ่เห็นหยัง เขาไปในหลืบนั่นบ่เห็นหยังมืดอื้อคือเลย
ลองฟังมา
โอ้มันเกี่ยวมันนอนอยู่ดังอยู่เด้มันหันหนีมันพันดังอยู่นี่ตีนนี่
น่ะ
มันนอนมันร้องดังกันยังมาดังมันเป็นผงบ่
เออ
ได้ปะหน่อยตัวนี้ อะไรปะหน่อยตัว
บัว แน่นเดี๋ยวปากกาตัวนึงตัวสามสามหนึ่ง
ผมมันก็ได้ลงที่เด็ก
ปลาบ่ขั้นละเมื่อย แล้วบานคันมันเมื่อยมันสิบ่อนแล้วบาน
กินเงินที่ต้องการ รถเข้าไปมาเลย บาทรถขั้น รถเก็บมันเลย เจ้าคันฟ้องไปขับรถไถมากูเสียมาคุณละคันเลย เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์เขาขี่รถใหญ่คุณละคันละคันมาถึงในบ้าน
ระวังแก๊สกับปีเด้อ
โอ้กวาดแล้วมังหันยังบ่อยู่อยู่วะ
จำไหน
ไงอยู่เด้ห่วย ไงกูไงกูหนีแล้วเนาะ
หาหาหมองแทง
กวาดเลยเลย
หาหมองแทกว่าได้ที่แม่
ยาก
เออ
แขนหน่อยหลาย
แล้วมาสงสัยอยู่ในแหอยู่
มันมีสองตัวบ่แม่นบ่เด้อ
อันนี้ใส่ของ
อ่ะเดินแล้ว
เอาใส่ของใส่ของ
โตบักใหญ่เลยบาน
โอ้
พูด
เอาเปิดปากของให้คุณ
ว่าแม่นสิ
<laughs> ลุดมือละเลี้ยวมั่งนะเด้อ
หล่นเลยแหละ
ปลาคอหวาว่าเป็นปลาโด
หางเขียว
เออ
เอาคือบ่มัดไว้เนี่ย
ปลาคอปลาคอ
คอนน่ะโลอยู่ดอกปลาโล
โตนั่นนะโตน้ำอายนะ
ตัวนี้นะว่ามันตัวนี้นะล่วงล่วงอยู่
เรียนอยู่บ่ต้องคอยกวาด
อ่า
ต้องคอยกวาดในบ้าน
เพราะว่า
ปิดไว้บัด
ตัวเดียวกันน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
สรุปแล้วครับนี่ ผลงานมือนี้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไล่โตอยู่ครับ ปลา ชะโด แล้วก็ปลาคอช่อน พี่ไงครับปักไงพี่ ไปเมื่อเฮาบัน
โอเค ไป
เมื่อนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด กระดิ่งกด subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ